ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนี่กับผมSPIRITY Yนะครับผมโอเคมาจะมาจับม้ากันเว้ย <laughs> มีอยู่57อันนะผมแล้วก็ฟรีอีก5ครั้งครับผม เราจะมาเอาม้าดำครับผมเราจะไม่เอาม้ามังกรไฟเด้อเพราะว่า เอาดีไหมวะ <laughs> ใส่ซุนฮกอะซุนฮกมันมีฮิวทะลุพิษอยู่แล้วไงเดี๋ยวผมขออ่าน status ของม้า มังกรไฟก่อนนะครับผม มันทำอะไรได้บ้างนะ มังกรไฟ1ดาวเหรอ รักษาเพิ่มขึ้น10%ที่ถูกผนึกรักษา เอฟเฟกต์รักษาเพิ่ม 10% รักษาเป้าหมายที่ถูกผนึกรักษา อุ้ย อุ้ย จุดพ่วงดูดซับ damage ให้ต่อเนื่อง1รอบดูดซับ 40% ของปริมาณรักษาเอาว่ะเอาว่ะซุนฮกผมกำลังจะทำแดงเอาแล้วครับผมจัดเลยผมว่าไม่เอามาดำแล้วผมเอามามังกรไฟเลย <laughs> จัดเลยครับผมแบบนี้ต้องจัดแล้วล่ะส่งฟรีไปก่อน5ครั้ง โอ้ติดจริงๆผมสุ่มม้านี่ผมไม่เคยได้อะไรดีๆนะเว้ย <laughs> ม้ามันต้องได้แล้วเว้ยมันต้องได้แล้วเว้ย โอ้โหจัดปะล่ะ ไปดิ57ครั้งอะ57ครั้งอะขอแบบแจ่มๆอะขอแบบแจ่มๆเศษมา5ก็ยังดีวะ <laughs> เก็บถึง50ก็ได้เว้ย สุดยอดไปเลยมา เราจะมาเอาทีละครั้งก่อนนะครับผม ให้มันเหลือ50ครั้งอะแล้วก็จะสุ่ม10ครั้งเลยเอาว่าเอาว่าเอาว่าโอ้โหอันเร็วเอง มันต้องได้แล้วล่ะมันต้องได้แล้วล่ะได้แค่10โอ้โหทำไมมันชอบโกด <laughs> เอาไปอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยผมไม่มีดวงเรื่องม้าเลยด้วย ไปอีกดิเฮ้ยมันต้องได้แล้วเว้ย ขึ้นเปล่า โอ้โหเศษเดียวเอง ไม่ดี มาเราจะมาสุ่มถือ10กิโลครับผมเดี๋ยวสุ่มอีกครั้งหนึ่งก่อนนะ โอ้โหดูดิใครเกลือกับผมบ้างใครเกลือผมบ้างครับผมเม้นมาได้เลยเด้อ <laughs> จัดไป10ครั้งครับผมสวย สวย อุ้ยได้เศษมาเยอะพอควรเลย ได้เศษมา9เศษครับผม ตอนนี้มีเศษเท่าไหร่หรือวะ <laughs> ไม่รู้อะสุ่มทีละครั้งไปก่อนแล้วกัน ได้มา50ได้อยู่นะได้อันนี้มา50อะ10ครับผม50เฮ้ย50แล้วผมจะเอาไปแลกเกาะม้าเว้ย <laughs> เกาะม้าสีทอง นั่นแหละเก็บไปถึง 5,000 นะผม ขึ้นเปล่า ได้มา5ครับผม มา เฮ้ยมันต้องได้เหรอมันต้องได้ว่ะ โอ้โหได้มาแค่เศษ1เศษเองครับผม จะไปโอ้โหโกรธรัวๆไม่ต้องมีสูตรมันแล้ว <laughs> ดวงล้วนๆบอกเลย จัดไปครับผมโอ้โหนี่มันชอบโกรธจังเลยจับยากจริงครับผมม้าตัวนี้ จริงๆก็จับยากสุดมาแหละผมขอดูไปดูเศษก่อนแล้วครับผม แลกไอ้ได้ด้วยแฮะ มีเท่าไหร่วะ ร้านม้าศึก 2,500 นี่ผมจะแลกเจ้านี่ โหได้แค่5ชิ้นเองขาดอีกขั้นตั้ง 2,500 ผม โอเคมาลุยต่อไปดิ10 ครั้งหรือเปล่า10 ครั้งหรือเปล่ากลัว10 ครั้งจะไม่ได้อะไรอะแล้วทีละครั้งดีกว่าเนาะทีละครั้งไม่ก่อนดีกว่าวะ <laughs> มาอันนึงก็ยังดีวะ สุดยอดมันล่ะ ยอดมันล่ะ ทีละครั้งอะทีละครั้งขอมันได้ขอมันโดน มาเราจะเอา เดี๋ยวพอถึง20แล้วผมจะเอาทีละ10ครับผม เอาทีละ10สักครั้งหนึ่ง ให้มันดีๆบ้างให้มันได้บ้าง <laughs> ได้สิวะเฮ้ยมันได้สิวะ ไม่ได้ด้วยฮะ ไม่ได้ด้วยครับผม โอ้โหอะไรจะโกรธขนาดนั้น มา เราจะมาสุ่มทีละ10แล้วครับผม เดี๋ยว ว่าแต่ดวงผมไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ยเอาจริงดิไม่มีดวงกับเขาเลยหรือ ไป ลุ้น ฮะ what เพื่ออะไร เพื่ออะไรไม่แค่อันเดียวเอง มาทีที่1ต่อครับผม เดี๋ยวคลิปมันสั้นเกิน <laughs> ก็เลยจัดนี้เลยทีละ1เลย ทีละ1มันต้องได้วะ ทีละ10แม่งดูโคตรเกลือเลย ทีละ1ขออย่าเกลือทีละ10ได้เปล่า ต้องงี้ดิ มาอีกครั้งนึง อุ้ย50ว่ะมาอีกครั้งนึงขอ50ก็ได้ไหมเศษ50อ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย เอ้า what โอ้โหดวงดีกันไปแล้ว โอ้โหไม่ได้เลยครับผม โอ้โหไม่ได้จริงดิ นี่57ชิ้น ฟรี5ครั้ง62เลยนะเนี่ยเฮ้ย <laughs> นี่มัน62เลยนะเฮ้ยไม่ได้เลยเหรอ62อันเนี่ย โอ้โหไม่ได้อะไรเลยครับผม โอ้โหเกลือเกลือเกลือที่สุดก็กับผมนี่แหละ <laughs> คือดูสิครับผมเราได้เศษมาเท่าไหร่นะ ได้มาเนี่ยได้มาจังเลยมาเนี่ยเดี๋ยวย่อยทิ้งมันซะเลยดิ ได้มา29เศษแล้วผมแล้วก็ ก็ได้เท่านี้แหละนะ เท่านี้แหละ <laughs> ไม่เป็นไรเราเก็บเจ้านี่มาแลกม้าดำดีกว่าเนาะอีกนิดเดียวก็ได้แล้วโอเค เดี๋ยวเราไปขายดีกว่าครับผมขายม้าดีกว่าแล้วว่าได้อะไรบ้างครับผมไปรีไซเคิลม้า ม้าศึก เนี่ยรีบเลย900 3,600แล้วเว้ย หมดแล้วโอเคได้มา 3,600แล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมเนาะก็นั่นแหละครับผมเกลือเกลือเกลือได้เกลือดีเกลือยันชื่อผมนี่แหละ <laughs> โอเคก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมก็บ๊ายบายเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม โอเคเนาะบ๊ายบาย